สวัสดีเจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันจ้า วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้แก๋งต้มจืดผักกาดดองเจ้า แม่หื้อมา เอ้ย ร้อนแซ่บซ่า ป่นปลาทู แซ่บๆ ลำๆ เลยเจ้า ผักก็บ่มีหยังนักเจ้า มะระขี้นกเจ้า แล้วก็มะเขือพวง มีพี่เขาหื้อมาเจ้า <laughs> ตูดไก่ ข้าวเหนียวซื้อมา น้ำพริกซื้อมาจ้ะ แล้วก็ตูดไก่ย่างซื้อมา ผักเขาให้มา มาเด้อ กินข้าวตวยกั๋นเจ้า ลำขนาดละ ป่นปลาทู เนาะ ตูดไก่ อาจจะมีเสียงพัดลมรบกวนหน่อยนะเจ้า อาจจะได้ยินเสียงพลุนะเจ้า โรงแรมข้างๆ มีงาน มันจุดพลุ เสียงปึ้งปัง ปึ้งปัง วันนี้บ่แคว้นแก่สักหน่อยเจ้า ปี้มันเอามาฝาก แต่ยังกิ๋นได้อยู่ คนหยังมักตุ๊ด ชื่นใจ คือหมูสามจั๊นพู้นละเจ้า คลิปนี้กินลำกินแซ่บต้องขอตั๋วไปก่อนเจ้า กั๋วว่าคลิปจะยาวเกินไปทุกคนจะเบื่อเนาะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามน้องตวยเน่อ ขอบคุณนักๆ เจ้า ฝากคอมเมนต์มาอู้กั๋นม่วนๆ เจ้า สวัสดีเจ้า แล้วเฮามาปะกั๋นใหม่เนาะ